คลิปนี้สิเดินทางออกไปหาเสี่ยเมฆครับ เสี่ยเมฆรถไถน้ำมันเบิดนะครับผมโทรมาหาผมตั้งแต่เช้าพุ่นละนะครับส่วนผมเฮ็ดหยังแล้วเนาะ นะครับบอกว่าเอาน้ำมันไปส่งนะนี่ครับน้ำมันผมก็ได้เตรียมใส่ถังไว้แล้ว คลิปนี้ที่ผมสิเดินทางไปก็สิบ่ได้เอาซาเล้งไปครับผมนี่สิเอารถจักรยานไฟฟ้านะครับผมสิรีวิวไปพร้อมนะครับ บ่รู้ว่ารุ่นใดจังใดดอกนะครับผม อันนี้เป็นรถจักรยานไฟฟ้านะครับ เนี่ย มีหน้าจอดิจิตอลพร้อมนะครับ มีหน้าตะแกรงนะครับผม รถรุ่นนี้รับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลครับ ซึ่งผมหนักหกสิบกว่าแล้วตัวนี้หนักประมาณยี่สิบโลครับเดี๋ยวผมใส่ไปนะครับผมเดินทางไปหาเสี่ยเมฆ ประมาณ สามกิโลนะครับผม เดี๋ยวสิล่องดันรถจักรยานไฟฟ้านี่ไปเบิ่งว่ามันสิไปฮอดส่ำใดนะครับผมหรือว่าสิได้ยันกลับบ่ <laughs> นะครับตัวขาถีบขาปั่นมันก็มีครับ เนี่ย ขาปั่นล้อมันก็มีครับนี่ในกรณีที่แบตเบิดไฟเบิดนะครับผม รีวิวไปด้วยจักว่ารุ่นยังดอก อันนี้ของเนี่ยครับขี่กับน้องบอสนะครับผม ขี่กับไปกับมานะครับ ตัวขายันนี่ยังบ่ทันได้ประกอบนะครับผมชุด อ่า ไฟ อ่าตรงชาร์จนะครับผมแบตเตอรี่น่าจะอยู่ในนี่แหละคิดว่า นะครับอันนี้ก็ เป็นแบบ บ่มีมอเตอร์นะผมบ่เห็นมอเตอร์ไหมเป็นลูกตุ่ม อยู่ล้อครับแต่ว่ามันขับเคลื่อนได้แบบใดยังบ่ทันได้รู้จักระบบครับผม เห็นมีเบรกหน้าเบรกหลังเหมือนจักรยานทั่วไปนะครับผม มีไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำพร้อมนะครับ เบาะที่นั่งสองคนครับโอ้มีหอดกระจกว่ะ นะครับผม เกียร์ก็สิมีสามระดับนะครับผมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับผม เลือกใส่เอา เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ เอาเสียงแต่อย่างก็ดังเสีย นี่ครับบิดกุญแจสองสเต็ปครับผมไฟหน้าจออีโซ่ ไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็ อ่ากิโลเมตร แล้วก็ อ่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็บลูอย่างดอกเยอะแยะนี่มีสัญญาณไฟสูงไฟต่ำนะครับผม นี่ใช้แบตครับ บ่รู้ว่าแบตหน่อยแบตหลายนะ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาเสี่ยเมฆเสี่ยเมฆทาโดนแล้วนะครับผม จะไปล่องดันกันเบิ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้รับน้ำหนักได้สองร้อยโลครับ ถังน้ำมันขึ้นละ ขี่รถน้องบอสไปเบิ่งมือนี่ อันนี้เขาก็บ่ต้องมีสเต็ปอิหยังมากมายครับ คือบิดกุญแจแล้วก็ อ่ะบิดไปเลยนะครับผม โอ้ยังแก้ว นี่ครับออกจากบ้านแล้วไปครับทุกคนครับ ไปแล้ว โอ้ยังเงียบอ่ะทุกคน สุดยอดแล่นได้เท่าใดเนี่ย สามสิบห้า โอ้ความเร็วก็ถือว่าพวกขี่ไล่ครับซัมมอไซค์ผู้เฒ่าขี่ดีๆนี่นะอันนี้เกียร์สองครับ เดี๋ยวสับสามลองเบิ่ง อัพ สามแล่นได้สามสิบหกครับสามสิบห้าสามสิบหก โอ้ ไม่รู้ว่าดันขึ้นพ้นมาตาดไหมพวกนะ ครับผมโอ้สุดยอดครับ นี่ครับ ประหยัดพลังงานไปครับแต่ไม่ต้อง เติมน้ำมันนะผมกับประหยัดก็น้ำมันแหละเอาผู้ใดโทรมาวะ ครับผม เฮ้ยในจับกล้องเขาเนี่ยพูดจะพูดโทรหาได้ครับเดี๋ยวนี้ จักจังใด เฮ้ยเปิดโหมดเครื่องบินไว้อยู่ เดี๋ยวน้ำมันไปส่งเสี่ยเมฆกันสิ ไออันนี้ระดับระดับเกียร์หนึ่งบ่ อ่ะน้ำมันไปส่งเสี่ยเมฆแล้วก็สิ ไปชี้เขาให้เพื่อนต่อนะผมอยู่เรื่องคู่ ครับ โอ้โห เดี๋ยวพอเด้อ โอ้เบาดีอยู่ครับ ครับเสียนัท เออ เสียนัทครับ อันนี้ผมขี่เกียร์สองนะครับ แหมโคตรเงียบครับผมโคตรเงียบเลย ความเร็วที่สามหาครับซ้ำผู้เฒ่าขี่รถนี่ละ บ่รู้ว่าแบตลูกนึงมันแล่นได้ไกลบันไดนะชาติเต็มๆนะผมบ่รู้รายละเอียดตัวนี้ครับ นี่ ครับผมใส่เกียร์สามมันซาโพด เกียร์สามนี่สิดันได้เท่าใด ครับโอ้โคตรเงียบครับบ่มีเสียงเลยครับเนี่ย ระบบไฮบริดครับประหยัดพลังงาน โดยที่ใช้ไฟฟ้าชาร์จแบตก็เสียค่าไฟก่อนละนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็สิบ่ได้เสียเสียหลายเติมหลายขึ้นน้ำมันนี่ขึ้นถนนใหญ่นะครับ ไปเดี๋ยวดันล่องเบิ่ง แล่นได้ส่ำไหนถนนทางเรียบเนี่ยโอ้แบตจะสิเบิดแล้ว เอาสามสิบครับ อ่าติดจับครับผมติดจับเลยสามสิบ สามสี่แล้วครับสามห้า สามห้าครับ โอ้แบตเลยสิเบิด เดี๋ยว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 ผ่อนก่อน <laughs> ผ่อนก่อนครับโอ้ยังเร็วครับ เออแล่นไก่หน้าบ้านเสียแขนครับ แต่ว่าบ้านอาจารย์เดียวครับผมบ้านอาจารย์ โอ้ โอ้สุดยอดครับ เนี่ยก็บ่ถือว่าความเร็วบ่ถือว่าขี้ไล่ครับ ก็โอเคในระดับหนึ่ง เพราะว่ามันยืนพื้นได้สามสิบอยู่ สามสิบนี่ก็ เท่ากับมอไซค์ดีๆคันหนึ่งเลยแหละนะครับผม เดี๋ยวผมใส่เกียร์สองแลนนะเกียร์สามผมบิดแห้งยันแบตเบิดครับ ผมยันได้อยู่ครับ ถ้าเต็มเต็มในแล่นไม่ว่าสิบเรื่องนะ ไป น่าจะได้อยู่แล้วครับสี่สิบโลห้าสิบโลคิดว่า อันนี้สามหน่วยครับอันนี้สาม แหมทุกคนยังเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยเรียบเอาสายดูดมาให้เสี่ยเมฆสายดูดน้ำมันครับ อันนี้น้ำมันผมมาเองนะ เดี๋ยวเอาเงินน้ำเสี่ยเมฆ เมฆต้อง จ่ายเงินให้ผม อ่าโอเคครับ โอ้โหชิวครับ คลิปนี้ก็ เป็นอย่างนี้ครับถ้า มารีวิวครับผมมาดันรถจักรยานไฟฟ้าเบิ่ง ใช่แล้วรถเสี่ยเมฆ โอ้ จอดอยู่นี่ตอนนี้ เอ็มสองพ่วงเว้ย ใช่ละเสี่ยเมฆ เห็นแต่รถคนบ่เห็นว่าอยู่สะพานว่าสั่นมาโอ้ยพันอ้อยตายไปแล้วพันอ้อย ใช่ละ เห็นอย่างงูอยู่สะพาน ว่าน่ะ ยืนมาดอยู่นะครับ โอเคครับ โอ้หอดเสยวะ ความเร็วบ่ถือว่าขี้ไล่ครับใช่ล่ะ เอ้ย ดีวะฮัม ใช่ละเสี่ยเมฆ ฮัลโหลโย่ กุ๊ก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  เฮ็ดหยัง หาซองแต่มิมแต่ตอนเด้อ ฮะ ใช่ มิมหรือตัว เอาวะ ลุยไปได้บ่นี่รถไฟฟ้า <laughs> เอาเปิดเกียร์บิดไปครับ <laughs> ฮะ แมน
มา ถ่ายคลิปพอดีละว่าวิธีการเนี่ย
สิเอาดิ
ทางว่าเอา
เดี๋ยวเอาผมไทยบ่ยั่งได้มืออื่นคิดว่า
ไอ้มาเอาไปเลี้ยงนี่เยอะ
เขาเจ้าเราสิมาเอา
ไปเลี้ยงนู้นไปเลี้ยงนู้น
เพื่อนนะผมบอกเขามาเอาตอนเที่ยงนี่แหละ
ว่าให้หน่อยนึงนี่
ใช้วิธีการแนมแนมยังไง เสี่ยเมฆนี่ สายตาหากินไว้โอ้ยจักพาผมมาทางยังดอก อ๋อ โอ้ยรถอันนี้ดีอีหลีไว้ดันมาฮอดเสี่ยเมฆอีหลีปะหมานบ่ครับยายหมานค่อยๆ อ๋อโว้ สาม สะดุ้งบุตรตัวนี่ไปเสี่ยเมฆ อย่าปากอย่าปาก ผมถ่ายคลิปโอ้ยโอ้ย ขี่รถน้องบอสลงตุ่มแล้ว ฮะ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะสวัสดีสวัสดี
สวัสดี นี่นี่
บอ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไว้ก่อนครับ ตัวมีอย่างแต่ยังสองขานะครับตัวนี้ น้ำมันผมไม่ได้ให้เบิดด้วยเนี่ยเพราะว่าน้ำมันพ่อ เติมพ่อเรียนกลับบ้านได้รถเจ้า
ไม่ได้ไม่ได้เอาไปลุยตุ่มเนี่ย
งั้นบ่ได้บ่ได้อีหยัง
ถ้ากูลุยตุ่มเมื่อนดิ
ลุยต้มใส่สิไปลุยเฮ็ดหยัง
บ้องไปลุยกูลุยตุ่มเมื่อนดิ
เอาเจ้าบ่เอาเงินน้ำผมที่สามร้อยมื้อนั่นผมถามนะ
เอากูเยอะไปจ่ายอยู่สามร้อย
โอ้ยขี้อุ้ย
นั่น
เว้าน้ำมันเสียหาเสียชีพขาดทุนอีหลีวะฮะ
นั่น
อ๋อ คือ
มันห้างน้อยอ่ะพี่เดียว
คือแจงตะกร้อเนาะ
มามา เรื่องเดือนหลายคนเห็น
เว้น
มาเอาเจ๊น้อย
เนี่ยผมถ่ายคลิปเขาก็เห็นแล้วนี่
เจ๊น้อยมาเอา
เนี่ยพี่น้องเด้อเสียเมฆ
ไปตัดสุดเลย
เสียเมฆมาเล่งมาแล้วขี่ห้วยไหล
เอาก็ย่างไปตัดสุดเลย
ว่าน่ะ
เอาใส่สุดไหมตัดสุดไหม
ได้อูดวะแต่
ใส่สุดแล้วย่างตัดตัดเราก็มาหอยไปยังไม่แรกก็ย่างมาเอา
คุ้มบ่ได้คุ้มบ่
บ่
โอ้
ใส่สุด
ถ้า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 เขาตัดปุ๊บ
ตัดออกไว้ตัดออกไว้ทิ้งไว้ก่อน
แล้วแม่มันหนีเลยบ่หรือยังไงเอาชิมไว้เห็นอย่างฉัน
บ่ ตัดแม่มันก็ตอดห้องตัว
เออ
ตัดใส่สุดตัดออกไหมตัดเรามาหอยไว้ยังไม่แรกกับ ที่มาหอดกับ อันนี้ ทุกอย่างคือผมปั๊บ
เออ เอามามามาอันนี้ <coughs> หนักชิบหายเลยเขาไม่อยาก เจ้าเบิ่งว่าผมขี่อหย่างมาเนี่ย
อ๋อไม่กูแบกไม่รถจริงๆวันนี้
เทปเอาเดี๋ยวให้อวยรถก่อนนะ
เฮ้ยเนาะ แบกหารถมาที่เดี๋ยวลงไปรถโอ้บักปึก
หัว หัว
เฮ้ยเสียอีกแล้วมึงอ่ะ
หัวก็ฟื้นดิ
เดี๋ยวลงไปรถ
โอ้ผม นำหาเสียเมฆอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย นำหาตัวยากให้ไป
ไก่เลยมากบอกไปรถ
เอากระเทียเขาลักเอาดิเสียเมฆ
ได้มาละขนาดเขาเอาขับรถไปแล้วเลย
โอ้ยเอ๊ะผู้หักมีผู้สร้างมีเนาะเสียเมฆ
ถ้าเขารักรถไปแล้วนั่นนะพวกเขา
แม่นแล้วมันเป็นแต่เอา
มันบ่มี
เพราะว่าโอ้ยรถบางนี้เอาไปแล้วมันห่างใจไม่ได้ดอกเขาสิว่า
ได้ไหนน้ำมันบ่มีขับไปได้ไหน กูมีปัญญาใส่อยู่
โอ้ ย
อ๋อใส่ไป
แม่งรถน้องบอสติดขี้ตมแล้วเอาตั้งไว้ มาขึ้น
บ่บ่บ่ใส่ยังใส่ที่
ขึ้น นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ศักยภาพของรถจักรยานไฟฟ้าครับ มานั่งเบิ่งด้วยมันบืนขึ้นโน่นบ่นี่
เดี๋ยวมันจะห้างมันเหมือนแบตมอดบ้านที่บอก บอกใครตรงเด้
<laughs> เชี่ยวไทยไปส่งตัว ไป มา
มันแห้งมันแห้งบ่
เฮียง
ฮะ
เฮียง
กินพูดนี่สิ
เดี๋ยวก็ยู่ซอย
ขี่ขึ้นเขาเลยไปยัง
นั่งเราก็ยู่ซอยเพราะว่ามันนับ
อ๋อนั่นมองอีกเลยว่าแล้วเสียงของประตูเล็ก
เอาก็เสียงมอเตอร์มันเนาะมันรับน้ำหนักได้สองร้อยกิโล
เสียงของเปิดประตูเล็กไหมห้องอีกมาไหมบอกห้ามเลย
โอ้ สุดยอดเลยว่ะ
เย็ด
มัน
เลย
อันนี้ผมใส่เกียร์หนึ่งนะขึ้นโน่นพร้อมนี่อัดสองอัดสามกับถังน้ำมัน สุดยอดรอดไปได้
ห้าปี
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
รถเสียเมฆครับ นอนหลับแล้วผัวบูแขนแล้วเลย
ฮะ เห็นบอลมันเร็วขึ้นไปเรื่อยตอนนี้สามสิบแล้ว
เดี๋ยวต้มลงนวลบอกห้ามั้ง
อ๋อ ไป
เอาไม่ใส่อย่าง
ผมไม่ใส่อย่างเท่เลย
โอ้
แต่ว่าอย่าอย่าเติมเบิร์ดได้อจงไว้ก็เครื่อง
โอ้แล้วผมเป็นสิ้นเติมฮอดบ้านได้ปะนี่แห้ง
อ๋อคือว่าเติม เอาไว้ลูกสูบขาดอ่ะ
อ่ะเอาใส่อย่างเอามาหมูไปเถอะ
ถังน้ำมันผมน่ะเอามาแก้ไปน้ำเห็นยัง มั่วไอ้ดีว่ะ อ่ะถังหนึ่งเครื่องรถ โอ้สุดยอดครับ นี่ สนใจก็ซื้อไปใส่ครับผมเก้าพันบาทนะครับผม เก้าพันบาทถ้วน นะครับ อาจจะมาจากประเทศจีนครับเพราะว่าตัวหนังสือจีนเต็มเลย ครับผมครับ เดี๋ยวใช่ล่ะเจ้าของรถ เบิ่งพันไว้เสียเมฆครับ เสียปลูกเลยไปเทลงหนองมันนี่มันตายเบิดแล้วครับเนี่ยปลูกเลยก็บ่เกิดดอก ตามัน ไปขี่ไปแล้วครับตามัน ใกล้พอเดือนแล้วครับเนี่ย เบิ่งซุ่มนี่ออกหากแล้วครับ <laughs> เอาอันง่านี่ปลูกไว้อย่างดีวะเนี่ยครับเนี่ย งวดก้อนก็ไปปลูกแบบนี้แล้วครับบ่เกิดนะครับผม ปวดนะโอ้ลากพ่วงอีกตั้งหาก อะจ้ะ มาตรฐานนะวะ โอ้เกี่ยวหญ้าไปง้อพร้อมไปโอ้ ตานี่ก็พาหลานขี่รถเท่เลยวะ โอ้ย สุดยอด เอาอีหยังก็เองฉัน
ปั๊มดี นี่เห็นว่าเขาปั้นกับปั้นดี
เอานะ เอาเร็ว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 
มึงเข้าใจบ่เขาเฮ็ดแบบคนละแบบคนละ
เขาถ่า
คนละยี่ห้อเนี่ย มึงเห็นปั๊มปั้นเขาบ่ปั้นเอา นี่กี่เขา เออ ปั้นเขา
เออ
เมื่อท่านที่บอกกูเป็นไฟกลาง
เออไป
โอ้ย
โอเคครับผมครับพอกันคลิปหน้า
งานอย่างก็ว่าเอาไก่ก้อน